นี่เป็นโถงถ้ำที่หนึ่งนะครับ
อันนี้มันรอยเท้า
ใช่ มีคนมานั่นแหละ มีคนมาดูนั่นแหละ
ต้องใจกล้าพอควรเลยล่ะ
ต้องต้องต้องใจกล้าแล้วก็ มาแนะนำให้มาคนเดียว
ใช่ เฮ้ยป้อน่ากลัว จะร้องไห้ เฮ้ยอันนี้อะไร
เดี๋ยวลูก
เฮ้ย
มาลงมันมีทางออก
โอเค ไปอุ้ยป้อระวังสิ
โอ้ย
นี่มัน
โอ้นี่เป็นโถงถ้ำด้านนอกมีค้างคาวนะ
ต้องขอบคุณส่วน ออกตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะได้
แล้วไหนอะป้อลงศพ
โลงศพมันน่าจะอยู่โถงที่สองกับโถงที่สาม
อ๋อ แต่โถงที่สองมันน่าอันตรายนะพ่อ
อืม